ครับนี่คือพิธีเชิญพระแม่โพสพนะครับมาเข้าสู่ที่ประทับเพราะว่าพระแม่โพสพนี่เป็นเสมือนเข้านะครับเข้าที่เลี้ยงเขาตั้งแต่น้อยจนใหญ่นะครับกินข้าวขาวๆใหญ่เป็นสาวใหญ่เป็นบ่าวก็กินข้าวจนได้ใหญ่ปานนี้กินผลพลาก็บ่ได้กินแก้วก็บ่เอา นี่ครับนี่คือพิธีนะครับเชิญแม่โพสพ คือเชิญเอาแม่เฒ่าแม่โพสพนะครับผู้เลี้ยงชีวิตเราที่นี้ที่นี้นะครับมาดูเขากินข้าวหมดนะครับในโลกในทะเล แล้วก็เชิญพระแม่โพสพผู้เลี้ยงกินเล็กกินโตมนุษย์เฮานะครับเข้าสู่ที่ประทับหลังจากนั้นก็เชิญพราหมณ์มา ทำพิธีสู่ขวัญนะครับสู่ขวัญเราจังหากเข้าขึ้นเรานะครับพิธีไขประตูเราจังสีถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นนะครับ ตอนนี้นะครับพิธีเชิญแม่โพสพนะครับบันทึกภาพผู้ช่วยกับด้วยบันทึกภาพไปในนะพิธีเชิญแม่โพสพเข้าสู่ที่ประทับนะครับสู่กองเข้าของเขาจังสู่ขวัญเพิ่นนะครับเนาะ นี่คือพิธีนะครับ เชิญพระแม่โพสพพร้อมทั้งนางทารา นางสีดานะครับเข้ามาสู่บริเวณพิธีหรือที่ประทับเพิ่นเนาะ นะครับเป็นพิธีเชิญนะครับ อันนี้ครับที่นี่เป็นพิธีเชิญพระแม่โพสพเข้าสู่ที่ ประทับนะครับ หลังจากนั้นจะเป็นพิธีเชิญพราหมณ์เชิญพราหมณ์เชิญระดับ ลำเชิญวันเข้าโดยนักเรียนทางโรงเรียนคำเชียงแก้ววิทยาคมเป็นลำดับหรือขั้นตอนต่อไปนะครับ ครับตอนนี้อยู่ในขั้นตอนขั้นตอนของนะครับเชิญพระแม่โพสพเข้าสู่ที่ประทับนะครับ ซึ่งลำดับเหตุการณ์นะครับซึ่งกระโปยดอกไม้เข้าอาหาร ซึ่งเอามาเลี้ยงมนุษย์เฮานอกเป็นผู้มาเลี้ยงมนุษย์เฮาจนใหญ่จนเท่าเสมอนี้นะครับได้บุญได้คุณต่อมนุษย์เฮาเป็นว่าเขายกไว้ที่สูงนั่นคือพระแม่โพสพนะครับ ซึ่งเมื่อนี้นะครับเป็นการใช้ประตูเล่าเผาผู้ใดเฮากาสืบเหตุของอันเก่าเพิ่นมาเพื่อมันเป็นไปจนว่าฮอดรุ่นลูกรุ่นหลานเฮานะครับเนาะ เพื่อมันได้ไปหอดจนว่าโซลุโซลานผลสืบทอดกันเอาไว้ตั้งแต่สมัยปู่สังกษาญาสังกตีจนว่าหอดสุมือนี่กันยังสืบเอาไว้นะครับเพราะว่าเป็นที่ดีที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชนเฮานะครับ
ครับสำหรับ แม่โพสพมื้อนี้ก็ โดยนางสาวธีรพรเคนอนนะครับดูแลบ้านเฮาจากโรงเรียนคำเชียงแก้ววิทยาคม นางสนมสังซอง นางสาวอาริยาพิมพ์สางกับนางสาว พัทรา พระราชวังเมือง
นี่คือพิธี เชิญพระแม่โพสพนะครับเข้าสู่ที่ประทับซึ่ง เบิ่งเด้อนะครับทางเถิง เบิ่งทางเถิงกันเด้อ ลมแรงเนาะ อันนี้เป็นพิธีนะครับเชิญพระแม่โพสพนะครับเข้าสู่ที่ประทับ
สำหรับเครื่องดนตรีที่ แห่มาเมื่อนี้จะเป็นคณะกองตุ้มนะครับจากโรงเรียนคำเชียงแก้ววิทยาคมนะครับ กองตุ้มจะได้กองนะครับได้ทางหาด ได้สนั่นนะครับ
ครับนี่คือบุญประเพณีสืบสาน วัฒนธรรมผู้ไทยเฮาอีกแบบหนึ่งที่เฮาจัดขึ้นมาเนาะ
ครับต่อไปเป็นการเชิญในโพสพไปประทับณ ที่ที่เราจัดไว้นะครับ พร้อมทาง สนมทั้งสอง
นะครับตอนนี้นะเราเชิญพระแม่โพสพเข้าไป เข้าสู่ที่ประทับนะครับ ตอนนี้ช่างภาพนะครับกันบันบันทึกภาพไว้นะครับบันทึกภาพไว้ว่าพิธีเชิญพระแม่โพสพเข้าสู่ที่ประทับนะครับหลังจากนั้นแล้วก็จะเป็นเชิญพราหมณ์นะครับ
ครับในลำดับต่อไป เชิญ เชิญพราหมณ์ได้เลยครับ
หลังจากที่นะครับ
เรียก
อุปกรณ์เก็บเข้าที่เรียบร้อยนะครับ
เป็นพิธีพิธีเชิญพราหมณ์นะครับ เชิญเจ้าหน้าที่ที่ รับหน้าที่นะครับ
นะครับหลังจากเอาอุปกรณ์เข้าไปเก็บในสถานที่ให้มันเรียบร้อยแล้วนะครับพิธีต่อไปนะครับเป็นพิธีเชิญพราหมณ์นะครับจากทาง